สวัสดีครับ ผมอวยหลายอย่างนะครับ วันนี้จะมาทำการทดสอบวัดรอบ Autometer sport-comp silver นะครับ รหัสตัว สามเก้าหนึ่งหนึ่ง ตัวนี้สภาพดีมากนะครับ ไฟข้างในญี่ปุ่นเปลี่ยนหลอดเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ ไฟหรี่ก็เป็น แอล อี ดี ขาวนะครับ สภาพสวยครับ เข็มสดๆครับ สภาพปุ่มเปิ่มสวยมากครับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูการทำงานของวัดรอบนะครับ รอบวัดรอบอยู่ที่ประมาณ พันสอง พันสาม นะครับ รอบรถก็อยู่ที่ประมาณ พันสอง พันสาม รอบตรงนะครับ ปุ่มเช็คทำงานปกตินะครับ ขออนุญาตปรับตั้งไว้ที่ สามพันห้าร้อย รอบนะครับ shift light ทำงานปกตินะครับ ดูการทำงาน shift light อีกทีนะครับ ลองปรับตั้งขึ้นไป สี่พันห้าร้อย รอบนะครับ โอเคนะครับ ทำงานปกตินะครับ ขอบคุณครับ